สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก หลังหวยออกเนาะเมื่อวานก็ หวยออกก็ไม่ได้เข้ามาคุยดีใจกับพี่น้องทุกท่านนะคะรอบนี้รวย รวยจริงๆอย่างที่บอกพี่น้องไว้เนาะ ว่า เอ่อ งวดนี้มั่นใจเต็มร้อยโคตรละ มั่นใจเออ ถึงขั้นพูดแบบนี้แล้วก็พี่น้องบางท่านก็อาจจะนั่งดูยืนดูไม่ได้เข้ามา ก็เสียใจกับพี่น้องนะที่ไม่ได้กันอาจารย์บอกแล้วว่ารอบเนี้ย ยังไงได้บนได้ล่างได้สามตัวได้จริงๆ วี ไอ พี อาจารย์ให้แปดหกห้าตรงๆเลยตัวที่สองเนาะ อ่าแล้วพี่น้องก็ได้แล้วก็หกห้าก็ได้หกสามก็ได้ วิ่งแปดกับหกเอ้ยวิ่งหกกับแปดได้ได้วิ่งทั้งสองตัวล่างก็ได้วิ่งได้หกนะได้หมดทุกอย่าง อ่ะพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะแคปอันนี้เอาไว้เผื่อว่าพี่น้องอยากจะเข้ามาคุยกับอาจารย์วันนี้อาจารย์กลับมาเนี่ยตอนที่คุยอยู่นี่กำลัง ใกล้จะห้าทุ่มแล้วพี่น้อง เอ่อไฟอาจจะไม่สว่างเท่าไหร่เพราะว่าแสงมันไม่ได้ไลท์ไม่ได้เนาะ อ่ะแคปได้เลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เข้าจริงๆนะอันนี้ล่าง สามหกหกสาม ถือว่าเข้าเพราะว่าเลขอ่าชุดคัดเล่นน่ะมันมีทั้งหกสามและสามหก อันนี้ก็เข้านะล่างนะ ให้วิ่งหกกับแปดเข้าทั้งหกทั้งแปดแล้วก็ตัวแรกเนี่ยตัวรองห้าเห็นไหมคะ เข้าหมดแล้วค่ะ เข้าหมดเลยสามตัว วี ไอ พี ได้สามตัวตรง งวด อาจารย์อยากจะบอกว่า งวดเนี้ย งวดใหม่เนี่ย ฟังนะคะ มั่นใจมาก มั่นใจมากยิ่งกว่างวดที่แล้วนี่งวดนี้อีก มั่นใจมากๆพี่น้องจัดไปจัดหนักจัดเต็มนะคะพี่น้อง วี ไอ พี ข้างนอกก็ตามนั้น ชอบอันไหนก็จัดไปแต่ว่าข้างใน วี ไอ พี รอบนี้ได้สามตัวตรงได้บนได้ล่างได้วิ่ง ได้โต๊ดได้หมดได้ทุกอย่างครบเซตครบถ้วนนะคะ อันนี้เข้าหมดเลยถ้าใครวิ่งหกกับแปดรวยปัง ข้างล่าง วิ่งหกกับเจ็ด ในนี้ถ้าคัดเอาก็ได้มีหกสามเนาะเนี่ยเข้าหมดเรียกว่ารวยไม่ไม่ไม่มีข้อแม้อันนี้หกห้าตรงๆนะคะเข้า อ่าแล้วก็หลักร้อยเนาะเข้าหลักร้อยและหลักสิบนะคะอันนี้เข้านะคะ อ่ะเข้ามาแล้วอาจารย์เขียนมาให้แล้วนะคะพี่น้อง ห้า สามหนึ่งนะคะหลักร้อย แล้วก็อย่าลืมซื้อสามตัวหน้าสามตัวท้ายไว้นะคะหลักร้อยเนาะเผื่อลาบว่าเป็นรางวัลที่หนึ่ง อ่ะอันนี้แผ่นชีต อันนี้ก็เข้าเหมือนกันมีทั้งห้าทั้งแปดนะ หกห้าเนาะอันนี้ก็มีหกห้า ก็เข้าเดี๋ยวท้ายๆจะทำให้นะคะ วันนี้เมื่อวานดีใจกับพี่น้องมากแต่ก็เข้ามาไม่ได้ เอ่อต้องขออภัยนะอาจารย์พูดเสียงอาจจะแผ่วไปหน่อยมันคืนมันกลางวันมันดึกกับพี่น้อง รบกวนข้างๆเขา อาจารย์ก็แอบมาอัดคลิปไว้นะ อ่ะเลขที่อาจารย์คัดไว้เห็นไหมคะ อ่ะพี่น้องดูเลขหกเลขแปดเห็นไหมคะ ด้วยความที่อาจารย์ชอบคัดมาไว้ข้างหน้าหมดเลขอื่นอะไรก็ไม่เอาเลขห้ามีตัวเดียวก็ยังคัดมาเพราะว่ามันติดตรงนี้เห็นไหมคะ เล่นหกกับแปดนะ เล่นหกกับแปดแล้วก็มาห้า แล้วก็ถึงได้ให้พี่น้องคือแปดหกห้าเนี่ยให้แปดหกห้า วี ไอ พี ได้สามตัวกันอย่างดีเลยรอบนี้ดีใจกันมากแล้วรอบต่อไปเนี่ย มั่นใจมากพี่น้องเข้ายาวแล้วก็จะได้สองตัวบนสองตัวล่างอย่างนี้เลยสามตัวก็จะพยายามจับให้นะคะเนี่ย ขนาดเลขสามพี่น้องหกอยู่นี่ไม่เจ็ดก็ต้องหกถูกไหมคะอาจารย์ให้วิ่งเจ็ดกับหก เจ็ดมันเยอะก็เลยไว้นี่สามมันมีน้อยแต่ก็มั่นสามให้วิ่งเจ็ดกับหกหกเข้าเจ็ดไม่มาหกมาสามไว้นี่มีตัวเดียวสามแต่ก็ให้เห็นไหมคะนี่ อ่ะ แล้วก็รอบหน้านี่ จัดไปนะคะแล้วใครถ้ามั่นใจเชื่อใจอาจารย์เข้ามาได้เลยพี่น้อง เข้ามาได้เลย วี ไอ พี อย่ารีรอ เดือนนี้เป็นเดือนของเราพ้นเดือนนี้ไปอาจารย์ไม่รู้นะ แต่เดือนนี้ได้เงินแน่ๆ เห็นไหมคะอาจารย์เอาตัวนี้ แต่ตัวกลับมันเข้าตัวกลับตัวนี้ อาจารย์เอาตัวนี้ออกหกห้าออก หกสามอาจารย์ตื่นดึกนะตื่นตั้งแต่ตีอะไรแล้วก็นอนนิดเดียว แล้วนี่ห้าทุ่มกว่าแล้วจะเที่ยงคืนนะอาจารย์ยังไม่ได้นอนแต่ถ้าไม่ทำตรงนี้ก็จะไม่ได้ออกคลิปนะคะ ไม่มีเวลาเลย แล้วก็วันนี้ก็ขอร้องขอบริจาคช่วยคนป่วยผ่าตัดด่วน ก็ ยังมีเงียบๆอยู่ยังไม่มีใครเข้ามาสมทบทุนกับอาจารย์เลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะท่านก็มีบางบางท่านที่ช่วยมา แต่ก็ยังขาดอยู่นะเนี่ยอันนี้พี่น้องแคปได้เลยนะคะงวดใหม่เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ งงหัวอาจารย์อาจารย์งงมากเลยพี่น้องตอนนี้ คือพักผ่อนไม่พอ ก็ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นเจอกันตอนเย็นอีกแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงเช้าอาจารย์ไม่อยู่ ต้องไปแต่เช้าตั้งแต่ตี น่าจะตื่นตีสี่กว่าตีห้าก็ไปแล้วล่ะ อืม ไปเตรียม เข้าไปดูผู้ป่วยนะคะ แล้วก็มีงานอย่างอื่นที่ต้องทำหลายอย่าง ต้องขออภัยพี่น้องนะคะ แต่ก็จะพยายามจัดให้เสร็จ แต่หลังหวยออกอาจารย์กลับมาเมื่อวาน อาจารย์ไม่ได้ออกคลิปแต่ว่าอาจารย์นั่งสำรวจหวยดูหวย งวดนี้มั่นใจมาก ฟังเสียงหน่อยพี่น้อง ขนาดเป็นอย่างนี้นะ มั่นใจมาก รอบหน้าเนี่ย ถ้าใครเชื่อใจก็เข้ามา เข้ามา ได้เงินแน่ๆ ได้เงิน เออแล้วก็มีพี่น้องเข้ามาก็ไม่พิมพ์คำไหนเลย บอกว่าเข้ามาด่า พูดมาก แม้ว่าจะไม่ได้ออกคำหยาบอะไรก็แล้วแต่ บอกว่าพูดมาก คืออาจารย์นะเข้ามาเนี่ยพยายามที่สุด พยายามคุยให้มันได้แค่สิบนาที เพื่อตามกติกาของ YouTube เขาเนาะ ก็แค่นั้นนะคะพี่น้อง คือให้เลขแล้วเราก็คุยอย่างอื่นเนาะ ก็ไม่ไม่คุยเลยก็ไม่จะพูดยังไง ถือว่าไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นเขาจับเวลานะ ครึ่งชั่วโมงก็คุยกัน คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้วนไปวนมา แต่อาจารย์นี่ก็เอาแต่เนื้อหาสาระเนาะ แล้วก็ใครรวยแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้อง อาจารย์ก็พูดแต่เรื่องบุญนี่แหละ ก็มีอยู่แค่เนี้ย เรื่องของอาจารย์ก็คือใครอยากจะหุ่นดี อยากจะทานกาแฟเพื่อสุขภาพ ก็เชิญได้นะคะ สิบกล่องขึ้นไปอ่ะ หกกล่องแปดกล่องหรืออะไรก็แล้วแต่อาจารย์ก็จะลดค่าส่งลงนะคะ ส่งฟรี หรืออยากได้วิตามินหรืออะไรก็แล้วแต่อยากได้สร้อยอยากได้ อันนี้อาจารย์ไม่ได้ใส่เพราะถอดแล้ว ก็เตรียมแล้วจะอาบน้ำ อาบน้ำนอนสักพักหนึ่งแล้วก็ตื่นตีสี่ตีห้าก็น่าจะได้เดินทาง ลุกขึ้นตื่น ก็ขอบคุณท่านที่เป็นห่วง อาจารย์กำลังระดมทุนพี่น้องค่ะ ขาดทุนทรัพย์ในการผ่าตัดของผู้ป่วย ผู้ป่วยก็ อาจารย์ไม่อยากจะเล่าปัญหาเลยมันเยอะ แล้วสมองมันตื้อไปหมดแล้วตอนนี้ แต่ แต่ก็อยากจะมาคุยกับพี่น้องเดี๋ยวว่าอาจารย์หายไปไหนนะหวยออกเข้าทุกทั้งหมดเลย เข้าบน สามตัวบน สองตัวบน สองตัวล่าง เลขวิ่ง เลขโต๊ด เข้าทุกอย่างไม่มีอะไรเหลือเลยพี่น้องเข้า เข้าหมดครบเซตเลยรอบเนี้ย เข้าหมด สูตรก็เข้าดี สูตรนั้นไม่ต้องพูดถึงนะเข้าทั้งปีทั้งชาติอยู่แล้ว เข้าจนกว่ารัฐบาลจะเลิกแหละ แต่ว่าพี่น้องจะจับเอาตัวไหนเท่านั้นเองนะ เข้าเยอะ เข้าทุกสูตร รอบนี้ไม่เข้าแค่สูตร <coughs> ไม่เข้าแสนหมื่นกับสามท้ายบวกนะ สองสูตร นอกนั้นเข้าหมด อาจารย์ก็คัดมาหมด เอ่อ ถ้า ถ้าห้าไม่มาก็น่าจะมาพวกนี้ก็เท่านั้นเอง แต่เก้าของอาจารย์นี่ดับอยู่แล้ว เก้าดับ แต่แต่มีคนเขาก็อาจารย์ก็พูดไม่ได้ บางคนเขาก็บอกว่าอาจารย์หนูได้เลขมา เลขตัวนี้หนูเอามาผสมกับเลขอาจารย์ ก็ก็อาจารย์ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ส่วนอาจารย์ก็ที่ไม่ได้เอาก็คืออาจารย์มองว่ามันไม่เด่น มันเป็นเลขดับของอาจารย์เนาะ แต่ทีนี้พี่น้องก็เราไปขัดศรัทธาของเขาไม่ได้ บางคนเขามั่นใจ เขาได้จากอาจารย์ของเขาคนไหนมา แต่ถ้าเกิดพลาดผิดมาจะเป็นที่อาจารย์อีก เอ่อไปขัดไปขัดลาภอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่พูดอะไรเนาะ ไม่พูดอะไร <coughs> ก็รอบหน้าจัดให้เยอะ พอได้กำไรแล้วก็จัดไป แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ก็จัดตามกำลังทรัพย์นะคะ รอบหน้า วี ไอ พี เนาะ กินกันเงียบเลยอะ โอ้ย วี ไอ พี ของอาจารย์ แต่ก็ดีค่ะ ขอให้เขาได้ ขอให้ได้ทุกรอบ ขอให้ได้ทุกงวดเถอะ ก็ดีใจด้วย รอบเนี้ย ไม่รู้จะพูดคำไหน ฟังอาจารย์เถอะ รอบเนี้ย อย่า อย่ารอ อย่ารอโชควาสนามา บางคนได้คุยกับอาจารย์เราก็ยังบอกว่าไม่พอ ทรัพย์ไม่พอ นู่นไม่พอ นี่ไม่พอ พลาดเลยเห็นไหม ไม่งั้นได้สามตัวตรง แล้วก็สองตัว ได้สองตัวบนสองตัวล่าง อย่างที่อาจารย์บอกรอบนี้เจ๋งมากนะ เข้าซี่ เข้าอ้อนวอน แต่ก็ไม่มีใครเข้า แล้วก็อะไร อาจารย์อยากจะให้เข้ามา วี ไอ พี วี ไอ พี นี่มันคิดแล้วก็ตกไม่กี่สตางค์หรอก ถ้าใครเข้า วี ไอ พี นะ ต้องทักอาจารย์มาก่อนนะ คุยกันก่อน ทักมาก่อนแล้วก็ได้โทรหากัน แล้วก็จะได้แอดไลน์ แล้วก็โอนค่าสมัครมา แล้วก็อาจารย์ก็จะเอาเก็บโอน เอ่อ ที่โอนสลิปเนี่ยเก็บไว้เป็นหลักฐานไว้ในไลน์นะคะ เผื่อหายเผื่ออะไรจะได้หากันเจอเนาะ ตามหากัน เพราะว่าตลอดชีพนี่เรา เราดูแลตลอดชีพอยู่แล้ว แต่ถ้าท่านออกไปเป็นเดือนเป็นปีเป็นนี่ไม่เข้ามาอันนั้นแอดมินเขาก็จะตัดออกนะคะ แล้วก็มาสมัครใหม่ เพราะฉะนั้นก็เก็บรักษาสิทธิ์ของเราไว้ให้ดี เบอร์บัญชีก็ตรงนี้แหละค่ะ ไทยพาณิชย์นะคะ แปดหนึ่งสี่สองเจ็ดเก้าสามห้าหกเจ็ด แล้วก็แปด อ่ากสิกรก็ห้าสองหก สองหกหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ เบอร์นี้ศูนย์เก้าสี่นะ ห้าเก้าแปดห้าเก้าเจ็ดแปด เบอร์อาจารย์สองเบอร์ ถ้าสมพงษ์กันโชคดีก็จะได้คุยกับอาจารย์ บอกแล้วว่าดวงสมพงษ์ได้คุยกับอาจารย์แล้วอย่าหนี เพราะโชคมันมาแป๊บเดียว อาจารย์เตือนแล้วนะ แต่ก็ ก็ยังขัด <laughs> ก็ยังฝืนโชคชะตา รอบนี้อย่าลืมเข้ามาแต่เนิ่นๆ เพราะอาจารย์ให้เลขเร็วก็ซื้อกันเร็ว เผื่อไม่แน่ท่านอาจจะถูกรางวัลที่รางวัลใหญ่ๆรางวัลที่หนึ่งก็ได้ เพราะเลขมันไปให้พี่น้องได้จัดได้หาแล้ว หลักร้อยก็จัดไป งวดนี้อาจารย์จะพยายามทำสามตัวให้ได้อีก ถึงไม่ได้ตรงก็ให้มันได้โต๊ดก็ยังดีเนาะ ให้ได้ทุกงวดนะคะ อ่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะสิบเอ็ดนาที ขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดี พรุ่งนี้ก็ต้องเริ่มงานกันอีกเนาะวันนี้วันอาทิตย์ ก็ลาไปก่อนนะคะ Good night ค่ะ สวัสดีค่ะ